ครับสบายดีพี่น้องสบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้อง พบพ้อกับซ่องบ่าวผู้ไทยคือเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าลืม ฝนตกมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ก็ ตกแต่เช้าตกแต่เมื่อคืนฮอดยันฮอดมื้อเช้าพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทั้งพังไทยและพังลาวต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ซ่องพ่อซ่องบ่าวผู้ไทยพี่น้อง พ่อก็จะผิดๆพลาดๆพี่น้องเอ้ยฝนแห้งพี่น้องตอนนี้นะ สังเกตพี่น้อง สายฝน มากับสายฝนพี่น้องสาวการ์ตูนกำลังแกงหน่อไม้ แต่เฮาไปบ่ได้ดอกพี่น้องฝนตกแห้งตอนนี้ สูบน้อยเนาะ เพิ่นกำลังสิแกงหน่อไม้ บ่าวผู้ไทยหามาแต่บ่ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องฝนตก ไปคนเดียวมื้อนี้ ปกติเฮาสิไปนำกันเนาะ บ่มีไผเอาน้องน้ำโชคก็เลยไปคนเดียว อ่าฝนพี่น้อง สงสัยสิท่วมบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ตกหยังกระดอกกระเดียเนาะ เปียกแต่นะฮะบ่ บ่มีหม้องอยู่ทะเลแห้งตกพี่น้องฝนก็ เฮ็ดใส่เฮาเนาะ ท่ามกลางสายฝน เขาเขียวงามพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งสาวการ์ตูนกำลัง สิแกงหน่อไม้พี่น้อง อีหยังก็ จักเฮ็ดหยังบ่อน ไปกันลำบากพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งพี่น้องจักเข้าไปทางไหนบ่นี่เพื่อนรอ ฝนหัวใช่อยู่
บัว บัวของนั่นมีบัว
มองเพิ่นเฮ็ดบ่หัวพี่น้อง จักเฮ็ดหยังแว
บัวไปทั้งบัวแล้ว
บๆๆๆนี่ มันสาดเข้าทุกมุม
ไป
มันสาดเข้าพี่น้องเอ้ย ปริรอพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาอยู่ในเฮือนน้อยนี่ก็ อย่าสิปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอีหลีเนาะโอ้ ฝนรอ
ชีวิตแบบนี้ใครเคยอยู่แน่พี่น้องเอ้ยเม่นมาให้เบิ่งนี่ได้อพี่น้องเอ้ย
ชีวิตลำบากแบบนี้มีไผเคยอยู่อยู่บ่พี่น้อง อ้าแต่มันย่อยสังเกตสังเกตพี่น้องสังเกต มีแต่หม่องย่อยโพดโพ
เศร้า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 
เศร้าฝนนี้
คนเศร้า
ให้ฝนเศร้าพี่น้อง คนอื่นก็ให้ฝนตกเพิ่นให้ฝนเศร้า เศร้าญ้อนหยัง
มันตกมาสองมือแล้ว
เศร้าญ้อนบ่มีหม่องอยู่ก็เลยให้เศร้า
เศร้าย้อนบ่มีคนอยู่พี่น้องเอ้ยเศร้าเปลี่ยนนะ
นี่พี่น้องใส่
อ่า
ใส่ฟางหมักอื้อพี่น้อง
ฟางมะอึ
กับ กับมือหมักอื้อพี่น้อง
มือบ่อื้อเฮาบ่ได้ใส่พี่น้องเฮาสิกินกับว้าวไปทุกที่ไปเจ้านี่
บ่บ่ ใบยะนางเนาะพี่น้องเนาะ
ใบยะนางก็ปลูกเอง
มีแต่แนวปลูกเองพี่น้องเอ้ย หมากกระถินก็ปลูกเอง ใบลิ้นไม้ก็ปลูกเองพี่น้อง
ไม่ได้นะปลูกเองในสวนหน่อยฮะพี่น้อง
หน่อไม้เนี่ยเราบ่ได้ปลูกเองเนาะพี่น้องเราไปหามา
ปลูกเองอยู่แต่บ่กินปลูกปลูกเองนะ ไปหามาล้วนๆไปเปิดเบิ่งหมอนะติหอยได้หลายบ่
เป็น ปาสังเกตแท้นี่ก็แม่นหมดยังคือย่อยแห้งแท้เนาะ
โอ้ยตกเบิดมือเบิดคืนป่านนี้เฮ้ย
มาเตอๆๆๆๆๆมันสิย่อยไปใส่
อย่าไปสูดมันย่อยสมอคอย
ย่อยมันสิย่อยใส่หม้อแกงเพิ่นเพิ่นว่า
ง่าย
แกงหน่อไม้ จ๊ะเอปาโต หน่อไม้พี่น้อง
บ่มีเวียกแกงหน่อไม้กินเล่นสองคนเมียนี่
มีให้ละเวียกเนาะพี่น้อง
เป็นไปบ่ได้ฝนตกยันเปื่อย
หน่อไม้ ที่เราไปหาคนเดียวพี่น้องเอ้ย
ว่าแล้วเฮาไปหาคนเดียวว่าผู้ไทยไปหาคนเดียวสิคันเฮาตกซองไหน
บ่าวผู้ไทยหาคนเดียวพี่น้อง
แม่นางจะก็เอามาหลายหลายนี่เนาะ
สาวการ์ตูนไปบ่ได้ค่าลูกน้อยช่วงนี้เมื่อแพ้เอาน้องน้ำโชคก็เลยไปคนเดียวก็หาได้พอแกงอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมันคือกันได้เฮาก็ เฮาก็มันคือกัน
ทั้งแกงทั้งต้มเบิ่งแน่ตัวสิต้มเลย
ต้มก็มีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว
ที่อยู่หมอ
เดี๋ยวปิดไว้ก่อนพี่น้องบ่ปิดดอกเปิดเลยเดี๋ยวก็แกงแล้ว นี่พี่น้องเฮาสิต้ม ต้มกินมื้อแลงพี่น้องเอ้ยเมนูแกงหน่อไม้อาหารบ้านๆพี่น้องเอ้ยบ้านนอก
แกงเลือกกระต้มมันจักยังอยู่กับสังเกตพื้นเด้อเปียก
บ้านนา สังเกตบ่อนอยู่พี่น้องอู้
หกขนาดบ่เคยหกบ่เคยเปื้อนป่านนี้ก็ยังเปื้อน
ตำตำตำ ตำข้าวเบื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ตำข้าวเบื่อใหญ่ใส่ยานางพี่น้อง
ใส่มะพริก ใส่พริกยั่วๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮามีทีเด็ด
ผักกระแยงน้อยพี่น้อง เก็บมาใหม่ๆสดๆจากทุ่งนาพี่น้องนี่
ตอนไปเก็บฝนตกลิ้นเจ้าก็บ่กล้างน้ำจ้องบ่ได้เลยเนาะไปหาหน่อไม้นะ
บ่ได้คือเก่า
คนเดียวไปหาหน่อไม้แล้วก็เก็บมาเลยพี่น้องเอ้ย
ไปหาคนหน่อไม้คนเดียวพี่น้อง ทั้งเก็บใบผักกระแยงมานำ ใบยานางนำพี่น้อง
ยายนางฮะปลูกในสวนดอก
เดือดพี่น้อง กำลังเดือดใกล้สิได้อันตองไปแดกลงไปแล้วนะพี่น้อง ปลาตัวข้าวเบื่อพี่น้องยังคือเคี้ยวคักเลยเนาะพี่น้อง
ยายนางเขาเก็บใหม่ๆสดๆร้อนๆ
ยานางเขาปลูกเองเขาเก็บมาใหม่ๆพี่น้องก็เลยเคี้ยวเป็นตาแซ่บพี่น้อง
แต่
แกงนี่ก็สิเคี้ยวอมทุ่มเลย
แกงบ่แซ่บดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยย่านพี่น้องอยากกินน้ำ
แซ่บคือเก่าเนาะ
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะได้แกงซ้ำ
ถ้าในแกงก็แซ่บไปก่อนได้สาวการ์ตูน ถ้าสู่สาวการ์ตูนต้องแซ่บตลอดเวลา ใส่ปลาแดกเนาะ
ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้องเอ้ย ปลาแดกก็มีลูกโดดหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
ของคู่ครัว
มีลูกโดดหลายอีหลีปลาแดก
มันลงบ่ได้ดอกหลายกะ
พอเฮา
หาตอง
เฮาตองเอาพี่น้องเอ้ยกรองเอา กรองบ่
กรอง กรองปลาร้าภาษาไทย
ของแท้พี่น้องลงไปบัด อย่านั่งเคี้ยวพี่น้อง
ป๊าดคือเคี้ยวคักแท้
อ่าเคี่ยวคักใช่ปะ ใส่หมดนะสิได้
ใส่เบิดแล้วไผสิถิ่มหักใส่ลงไปแล้วคนซะก่อนคันบ่คนมันสิเป็นก้อนอีเด้
อย่างน้อยสิทิ อืม
เพราะน้ำร้อน
สูตรเจ้านั้นมันเนาะ
แม่น
สูตรสาวการ์ตูนต้องคนก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่คนมันจะเป็นก้อนเพิ่นว่า
เอาคันเอาข้าวเบื่อลงไปมันก็เป็นก้อนคล้ายๆกับข้าวเหนียวหั้นแหละ
แต่ว่าบางคนนะ เขาสิตำแบบแข็งๆแล้วลงไปได้เห็นเขาเจ้าแกงเนาะ
โอ้ มันก็บ่ละลายแล้วขนาดน่ะ
แต่ละเห็นเขาแกงเนาะสูตร
ต้องแกงให้ละลาย
สูตรไผสูตรมัน
แล้วบ่ โอ้ยคันซั้นก็ตำแกงตุ้มลงโลดแหละ
อ่าโธ่แกงหน่อไม้บ่ต้องใส่หยังหลายพี่น้องเอ้ยใส่แต่หน่อไม้ก็แซ่บแกงหน่อไม้เนาะ
แม่น
แต่เราก็มีอยู่หน่อยหนึ่งคือ
บ่น้อยแล้วพู้
ฟางหมากอึเหลืองอำเทื่อมนี่ฟ้า
ฟางฟักทอง
ฟางฟักทองพี่น้องแต่
ดอกฟาง
ภาษาลาวเขาเอิ้นว่าหมากอึ
ซุ่มสิแซ่บดีเลยว่าสิแกงหน่อยหนึ่งเลย
คือ บ่น้อยหนึ่งดอกอันนี้
อืม
เต็มหม้อคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ปานน่ะเว้ากันแกงเอาถ้วยหนึ่งเพิ่นว่า
สองถ้วยก็บ่หมดอันนี้ ฟังเสียงพดพี่น้อง เป็นตาแซ่บอีหลีหลอนี่ เป็นตาแซ่บคักเนาะพี่น้องเราใส่แป้งนัวก่อนบัด แป้งนัวลงไปช้อนหนึ่งพี่น้อง
พอ
ช้อนหนึ่ง
หนึ่งบวง
ตัวขาดบ่ได้คือยังมีเด้อพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงน้อยพี่น้อง
ถอยก่อนคนก่อนจังลงบาดนี้ อืม
คนดูอีหลีเนาะพี่น้องว่ะ
เอาเราใส่เครื่องปรุงเราก็ต้องคนแหล้วเนาะว่า เดี๋ยว
ใส่ผักขะแยงพี่น้อง ของแซ่บคือผักขะแยงบัดหอมกุ้มเลย
คนคนพี่น้องคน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 มาแล่นโลด
อ่าโธ่
อืมทรงแซ่บอีหลีมื้อนี้น่ะเพราะว่าเราแกงหน่อไม้ไผ่ป่า
หอมอีหลี หอมอีหลี มื้อนี้เราแกง
อืม
หน่อไม้ หน่อไม้โจดพี่น้อง หน่อไม้โจดอย่างเดียว
เออมีแต่หน่อไม้โจดเนาะ <chuckles>
แม่น หน่อไม้โจดพี่น้องมันจะแซ่บกว่าเก่า
หน่อไผ่ป่าน่ะต้ม
หน่อไม้ป่าเราบ่ได้แกงพี่น้องเราต้มเอา
อืมหอมเด้อเฮ้ย อืมสิน้อยจังผง
อ่าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยพี่น้องแกงหน่อไม้เต็มถ้วยพี่น้อง ผักเฮาหลายอย่างพี่น้อง มะกะทินแล้วก็มีใบลิ้นฟ้า มือบักอื้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องกับสายฝนพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งตอนนี้ก็
สบายดีอีกรอบพี่น้อง กินแกงมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มาหามาตก
เสียงสิบ่ค่อยได้ยินนะพี่น้องฝนตก
มันจะบ่ตกสิบ่
บ่ตกดอกพยายามดูมันตกอู้เถอะ แม่กินข้าวอยู่ข้างตื่น
น้ำพอถูกเนาะ
แกงหน่อไม้มือได้แซ่บมื้อน่ะ
คุณนอนแต่เดียวนี่ เออเจ้าคุณนอนแต่เดียวนี่
พี่น้องยินเสียงสาวประตูเด้อฝนตกแห้งนี้ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆกับบรรยากาศเย็นๆเนาะ จ้ะ มาเลยค่ะ ตื่นเลย
ไปเพจมาเอาไปเพจน้อยมาเลย เพจน้อยมาแล้ว เพจน้อยอยากกินข้าวน้ำสบายดีพี่น้องอีกรอบนึงพี่น้องลูกชายก็อยากกินข้าวน้ำพ่อ
มันก็ตื่นนอนบ่ลูก หน้าตาเป็นประมาณนี้พี่น้องมันก็ตื่นนอน
กินซื่อๆเซ่ๆบ่
อืม ไม่ได้อยู่บ่
แกงหน่อไม้โจดพี่น้องหน่อไม้โจดเฮา
ไม่ใจบ่ ไม่ใจลูก
แล้ว จีเฮ็ดพี่น้อง บอลจะจอย
เรายังสองถุง
จีเฮ็ด
เฮ็ดที่
บ่
อืม
ดู
มันอิ่มแล้ว แค่นี้เอา พอแล้วพอแล้ว แต่ว่า
พอลูกอ่อนแต่ยังไม่ได้พี่น้องเอ้ย กินข้าวยากพอลูกอ่อน
น้ำแข็งไงลูกมา มาไป มันจะได้บ้า ฮะ
ฝนกับตกพี่น้อง
แม่เล่นปะ
นี่เนาะ
ตอนนี้แม่เพิ่งมันอยู่ นี่เขาเจ้าเหรอ
กินข้าวมื้อเดียวพี่น้อง แซ่บเนาะเนาะแซ่บดิมันนัวกันเลย
ไม่อยากรู้แกหา
เนาะ
ผมลำลำ นอนดินใหม่เลยเหรอ
แม่น ว่ายังกับบ่ได้ยินนะพี่น้องเว้าค่อยนะ เว้าดังๆโลดเสียงฝนตก หน่อไม้เฮาทุบเอาพี่น้องมันจังแซ่บ
มันเป็นหน่อไม้มันจะแนง
แหนงมันเนาะ ยามนี้บ่มีหน่อดอกพี่น้องมีแต่แหนงน้อยๆซั่น ส่ำนิ้วมือนี่
อยู่ได้นะ
หูแท้ ซื่อๆอยู่
มันก็ตื่นน้ำ
แกงใส่ผักกะแยงอ่อนแซ่บอีหลี กินได้ไหมกินบ่ได้อะ
ถูกบ่
มันค่ำกันอยู่ พอ โทษนะพี่น้องเอ้ย โทษป้อนให้กันอยู่ แซ่บเนาะ
อืม
มันมัน
ไม่รู้ ลองมันเด้อพี่น้องใครบ่เคยกินกัน ไม่รู้อื้อยุบ แกงหน่อไม้ ไม่รู้อื้อสดๆนะคะ เยอะเยอะ
บ่ มันซื่อๆอยู่
เป็นมาเกียบทุกห้องเนาะห้องว่ากินลูกกินน้ำ
อืมเสียเนาะปวดโพ
กินนู่นเดียว เห็นว่าอยู่ที่อยู่ จะเป็นที่ไหน
ว่า
ตอนนี้หอยมันตั้น หอยสว่างเลย
บ่ายโมงเนาะ ก็ไม่ได้กินข้าวยามตอนเช้า แต่บ่ได้กินแต่บ่ได้กินอิหยังเลย
ก็กิน กินค่ะ
อืมมันอ้วกเฮ้ย
เอา ไป
ไปได้พี่น้อง
ต้มหน่อยร้อย
คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าสบายดี